สวัสดีจ้า วันนี้ยายวันพัทยาชาแนลค่ะ จะมารีวิวเรื่องของว่านเนาะ เพราะบ้านยายวันก็มีว่านเยอะแยะ เมื่อก่อนก็สะสมว่านเนาะ ไปตลาดตรงไหนเจอก็สะสมมาสะสมมาเนาะ จะ ให้มาดูว่าเปรียบเทียบกันระหว่างว่านมหาโชคกับมหาลาภนะคะว่า มันแตกต่างกันยังไงนะคะ ระหว่าง หัวใบก้านหรือสรรพคุณนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะนะคะ มาค่ะ เรามาดูว่านมหาโชคกันก่อนนะคะ อันนี้คือ ว่านมหาโชคค่ะเนาะ อันนี้คือว่านมหาโชคนะคะ สวยใบ เขียวมันนะ จัดเป็นไม้มงคล เป็นไม้ประดับนะคะ เป็นไม้มงคลไม้ประดับเนาะทำให้เรามีโชคลาภ มีคนนับถือ นะคะ ว่านมหาโชคเป็นไม้ล้มลุกนะคะ พี่น้อง เป็นไม้ล้มลุกค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีหัวนะคะ ก็จะมีหัว ก็จะมีเป็นหัวนะคะ หัวก็คล้ายๆกับหัวไอ้หอมหัวใหญ่นะคะ คล้ายกับหอมหัวใหญ่นะ แล้วก็จะมีรากเป็นเส้นฝอยเล็กๆนะคะ ใบเขาก็ จะยาวเนาะ แล้วก็เรียเนาะ ปลายแหลมเนาะ ปลายแหลม แล้วก็จะมีลำ ก้าน จะมีก้านลงมาถึงหัว นะคะ ลำต้น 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 อันนี้คือหัวนะคะ คือเราก็จะเรียกว่าเป็นลำต้นเนาะ เป็นใบพืช เป็นพืช ใบเลี้ยงเดี่ยวนะ เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ จะออกดอกสีขาวเป็นพวงนะคะ มหาลาภ กับมหาโชคนี้ไม่เหมือนกันนะคะ มหาโชคจะออกดอกเป็นสีขาวดอกใหญ่เป็นพวงนะคะ แต่ตอนนี้ยายวันไม่มีดอกให้ดูเนาะ เพิ่งเอากลับมาจากเชียงรายแล้วก็มาปรับปรุงเนาะ ปรับปรุงใหม่ ใส่กระถางใหม่ เลี้ยงใหม่ คือเลี้ยงใหม่ตอนยายวันเอามาตอนนั้นน่ะ หายเกลี้ยงนะ เอาใส่กระถางเก็บไว้ก็ ไม่มีคนดูแลเนาะ คน เอาไปมั่งหรืออะไรหลายๆอย่างเนาะ เพราะ ไม่มีใครดูแลเนาะ นี่ก็ใบเขาก็จะสวยนะ เป็นใบสีเขียวนะ สีเขียว แล้วก็ปลายนี้จะแหลมนะคะ ปลายนี้จะแหลมลงมาก็จะมีก้านใบมาตรงหัว แล้วก็จะมีดอกเป็นสีขาวพวงนะคะ ถ้า ในที่ว่า ถ้าดอกออกเนาะถ้าดอกออกเจ้าของบ้านจะมีโชคมีลาภนะคะ เป็นว่านที่ให้โชคให้ลาภนะคะเป็นว่านที่ให้โชคให้ลาภอันนี้คือว่านมหาโชคนะคะถ้าออกดอกปุ๊บ เราสามารถไปเสี่ยงโชคได้เนาะแล้วการที่เราปลูกรดน้ำพรวนดินเราก็ทุกวันพระนะคะทุกวันพระเยาวันก็ จะ รดน้ำเนาะแล้วก็จะสวดพระคาถานะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะสามจบเนาะเยาวันจะท่องคาถานะโมพุทธายะสามจบ นะคะมาดูว่านมหาลาภก่อนนะคะอันนี้คือว่านมหาลาภค่ะ นะคะว่านมหาลาภนะคะก็เป็นไม้มงคล เป็นไม้มงคลไม้ประดับ อีกพันหนึ่งนะคะก็เหมือน ว่านมหาโชคละค่ะเนาะ ก็ถือว่าเป็น ว่าน ไม้ล้มลุกเนาะเป็นพืชล้มลุกตระกูลใบเลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันนะคะนี่ไอ้นี้เป็นมหาลาภค่ะ นะใบจะลักษณะใบจะกลมเนาะจะกลม แล้วก็จะมีสีเขียวอ่อนๆจะมีสีเขียวอ่อนๆนะใบจะไม่ยาวนะคะใบจะกลมแล้วก็จะมีหัว เหมือนหัวหอมค่ะจะมีหัวนะคะ เยาวันก็ไม่ได้ว่าจะเอาออกให้ดูอยู่ จะมีหัวนะ จะมีหัวเหมือนหัวหอมค่ะนะ จะมีหัวเหมือนหัวหอมนะคะเยาวันจะถอนให้ดูนะ นี่จะมีหัวเหมือนหัวหอมนะคะ เห็นไหม นี่ ไหนเนาะเนี่ยจะมีหัวหอมแล้วก็จะมีรากนะคะรากเป็นรากฝอยนะอันนั้นคือลำต้นนะคะหัวนี่ค่ะเดี๋ยวเยาวันก็จะปลูกไว้เหมือนเดิม <laughs> นะเป็นไม้ล้มลุกเนาะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะอันนี้คือต้นมหาลาภ ใบจะกลมเนาะใบจะกลมมันจะแตกต่างจากมหาโชคนะคะมหาโชคใบ มหาโชคจะใบยาวนะคะเนี่ยจะใบยาวเนี่ยมหาโชคจะใบยาวแล้วจะมีสีเขียวเข้มเนาะตรงนี้ก็มันมองไม่ออกเพราะว่าแสงอาจจะสะท้อนเนาะ ใบสีเขียวเข้มนะนี่ไอ้นี้เป็น มหาโชคนะมหาลาภ ก็จะมีใบเขียวอ่อนเนาะใบสั้นกลมเนาะ ก็มีลำต้นเป็นหัวนะเป็นหัวคล้ายกับหัวหอมเนาะที่ยายวันถอนให้นะ เนี่ย มันก็คล้ายเป็นหัวหอมแล้วก็มีรากฝอยยาวๆนะคะ ต้นมหาลาภนะคะ จะมีดอกเป็นสีแดง สีส้มเหลืองหรือส้มอมแดงนะคะ ถ้าจะมีชื่อเลือกอีก ชื่อหนึ่งก็คือ ว่าน กวักนางพญาหงสาวดีนะคะ กวักนางพญาหงสาวดี เป็นไม้มงคลเสี่ยงโชคเมตตามหานิยม คนไหนที่ทำร้านค้าร้านขายก็สามารถเอาไปปลูก ไว้หน้าร้านประดับเป็นไม้ประดับเนาะเป็นไม้มงคล ไม้เมตตามหานิยม ดอกจะมีสีส้มอมแดงหรือส้มเหลืองนะส้มเหลืองเขาจะให้ดอกเวลาเขาให้ดอกแล้วปุ๊บเจ้าของบ้านหรือคนที่ปลูกก็จะมีโชคมีลาภนะคะ การที่เราปลูกหรือว่าเลี้ยงว่านแต่ละชนิดนะคะ เราก็จะมีการรดน้ำเนาะ รดน้ำพรวนดินนะการที่เราจะรดน้ำพรวนดินก็จะมีพระคาถาเนาะเพื่อให้ เกิดความขลัง พระคาถานะคะพระคาถาของต้นมหาลาภก็จะ มีว่า มหาลาโภเนาะมหาลาโภก็คือมหาลาภนะ มหาลาโภโหนตุภวันตุเม มหาลาโภโหนตุภวันตุเมนะ เราจะท่อง3จบนะคะเราจะท่อง3จบนะคะเกี่ยวกับมหาลาภหรือนางกวัก นางกวัก นะกวักนางพญาหงสาวดีนะคะจะมีใบสีอ่อนลำต้นเป็นหัวเนาะคล้ายกับหอมหัวใหญ่มีรากฝอยนะ แล้วเรามาดูว่า ความแตกต่างนะความแตกต่างระหว่าง มหาโชคเนาะอันนี้คือต้นมหาโชคมหาโชคจะมีใบ ยาวเรียวสีเข้ม ดอกก็จะแตกต่างกันคือดอกจะเป็นสีขาวเนาะดอกจะเป็นสีขาวเวลาทั้งสองออกดอกเขาก็จะให้โชคให้ลาภกับผู้ที่เลี้ยงหรือผู้ที่มีอยู่นะคะส่วนมาก จะเลี้ยง เป็นมหานิยมหรือมีโชคมีลาภกับร้านขายนะขายทุกอย่างเนาะจะมีโชคมีลาภแต่ถ้าเวลา เหี่ยวเฉาหรือว่าม้วยหรือว่าอะไรประมาณนี้ไม่สวยงามก็จะทำให้ไม่มีโชคมีลาภนะคะ ยายวันก็ได้เอามาให้ดูนะคะระหว่างต้น ระหว่างว่านมหาโชคนะกับ ว่านมหาลาภนะคะ FC เห็นเป็นยังไงก็ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง นะคะให้กับยายวันชาแนลพัทยาหรือ ยายวันพัทยาชาแนลนะคะสวัสดีค่ะ